Vlog วันนี้นะคะ ก็คือทำงานตั้งแต่เช้าเย็นๆเลย
ชีวิต influ อะใครบอกว่ามันง่าย
เป็นวันที่ตื่นเช้ามากที่สุด เพราะว่าตื่นตั้งแต่6โมงครึ่งก็จะเตรียมเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่จะต้องไปถ่ายงานในวันนี้ แต่งหน้าชั่วโมงเดียวมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ได้แค่งานผิว แต่ก่อนจะไปถ่ายงานก็ต้องเอารถไปส่งซ่อมก่อนนะคะ แล้วได้คิวนัดวันนี้พอดี อะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้นเวลาก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วแล้วเธอดูของดิ โอเค คนขับรถ come back กินข้าวอะไรไม่ทันทั้งนั้นก็ชาไทยไปก่อนละกัน
จริงๆจะกินมัทฉะแหละแต่ว่ามันไม่มี
อ่ะให้ดู outfit ในวันนี้ เอ้ยน่ารัก ชุดน่ารักมาก คืองานวันนี้มันค่อนข้างใหม่แล้วก็ท้าทาย
แล้วนะคะ Richie Studio
งานผมวันนี้นะคะ ก็คือคุณสุดเจ๋งแล้วก็นั่งเมาท์มอยกันช่ำแล้วก็เริ่มงานประมาณ 10 โมงนะคะ ถือว่าไม่ late timeline ตรงเป๊ะ
หน้าอย่างขมักเขม้นอ่ะเติมวนไปนะคะ
พักเบรกค่ะเติมพลังด้วยพิซซ่าสักหน่อย
แล้วคือข้างในร้านหนาวมาก
คนขี้หนาวแบบเราออกมารับลมร้อนข้างนอกแป๊บ
นี่ใครคะ เจ๊หงเหรอ
ตอนนี้เราต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องคืนเลนตอน3ทุ่ม
มาค่ะไปต่อกันอีกหนึ่งใช่ค่ะ
และ
เกือบจะคืนเลนไม่ทัน2ทุ่มกว่าเกือบ3ทุ่มแล้วแบบโอ้โห
แต่ก็คืนทันนะจ๊ะเพราะว่าไก่ drip สุด
คือหิวมากแต่ต้องกลับมาเก็บของแล้วก็เก็บกวาดก่อน ไม่งั้นมันคาใจ คิดไว้ซะดิบดีว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต่คนเยอะแล้วก็รถเยอะมาก ก็เลยแวะกินหมี่เกี๊ยวหมูแดงถามว่าอิ่มไหมก็ไม่ เพราะว่าลืมสั่งพิเศษ แต่ก็ไม่ได้สั่งเพิ่มแล้วเพราะว่าง่วง แต่แค่คนนี้สั่งข้าวหมูกรอบสำหรับวันนี้ปิดท้ายวันด้วย เอาแล้วแผลมาจากไหนอะ